อ่านะครับ เรามาดูนะครับ มังกร วันนี้ยังไม่พ่นไฟนะครับ มังกรยังไม่พ่นไฟนะครับ ดูใหญ่โตมโหฬารนะครับ สวยงามมากเลยครับ เรามาอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ วันนี้มาอยู่นครสวรรค์แล้วนะครับอ่าดูสวยงามอลังการนะครับ มีมนต์ขลังมีมนต์เสน่ห์มากครับดราก้อนนะครับ หรือว่ามังกรนะครับ โอ้โห ดูแล้วแบบมีเสน่ห์มีมนต์ขลังนะครับ มานครสวรรค์อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวชมกันนะครับ นครสวรรค์ เมืองปากน้ำโพนะครับ มีมนต์เสน่ห์นะครับ น่าสนใจนะครับ มนต์เสน่ห์ของเมืองไทยก็นครสวรรค์นะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ อย่าลืมอย่าชมอย่าพลาดนะครับ ผ่านนครสวรรค์ต้องแวะชมนะครับ